สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะนำทุกท่าน เดินทางมุ่งหน้าสู่ วัดดอยสวรรค์นะคะ หรือว่าวัดถ้ำสูง ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมค่ะ วัดนี้นะคะเป็นวัดที่ เราเพิ่งรู้นะคะทั้งๆที่เป็นคนนครพนมนะคะสำหรับเส้นทางในการเดินทางก็คือสามารถ search ได้จาก Google นะคะ Google Map สำหรับเส้นทางก็ถือว่าค่อนข้าง ยากลำบากนะคะ สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ถือว่าค่อนข้าง ยากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าที่ขับรถไปวันนี้ก็คือ ดิฉันเนี่ยขับ รถ Honda Super Cub นะคะ แล้วก็คุณสามีนี่ขับรถ Honda Phantom นะคะ ก็คิดว่าน่าจะ ไปถึงจุดหมายปลายทางได้สำหรับเส้นทางนะคะก็ตามเส้นทางนี้ได้เลยนะคะ ตรงจุดไหนที่ เน้นเป็นพิเศษนะคะ ก็คือจะจุด ที่มีทางเลี้ยวทางโค้งนะคะ เยอะๆ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าอาจจะหลงทางได้ มันจะมีทางแยกหลายทางมาก อันนี้เรามุ่งหน้าตรงอย่างเดียวนะคะ สู่บ้านแก้งนะคะ เลยจากบ้านแก้งไปก็จะเจอสถานีอนามัยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมาเจอจุดนี้ก็เกือบเลยไปนะคะ ได้หยุดแล้วก็ดูป้ายเห็นป้ายอยู่นะคะ แต่นึกว่าป้ายบอกว่าตรงไป ก็เลยโค้งกลับไปดูอีกรอบหนึ่ง ต้องกลับมาดูนะคะว่าป้ายชี้ไปทางไหน ตรงนี้จะเป็นทางแยกพอดีนะคะ จะเป็น ทางแยกเล็กๆ ทั้งสองทางเป็นเหมือนสี่แยก แต่ว่าสองทางแยกนี่เป็นทางซอยเล็กนะคะ ป้ายก็บอกว่าวัดดอยสวรรค์นะคะ ตรงไปทางนี้นะคะ เลี้ยวขวา อันนี้ก็ดูเพื่อความแน่ใจนะคะ ก็เกือบแย่เหมือนกันนะคะ เกือบหลงทาง เลือกเส้นทางนี้นะคะ ก็พอดีมีชาวบ้านขับรถผ่านมา ก็เลย สอบถามทางนะคะ เพื่อความแน่ใจ เพราะว่าไม่เคยมาทางนี้จริงๆนะคะ ชาวบ้านก็บอกว่าตรงไปได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเดาถูกนะคะ เส้นทางนี้ แต่ไม่รู้ว่าไปอีกไกลแค่ไหนนะคะ ตอนนั้นนี่ก็คือ แต่ว่าใจนี่คืออยากไปนะคะ ได้ยินเขาว่าสวยงามมากนะคะ ไปสามารถเห็นวิวจากที่สูงนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ทราบแล้วว่าก็คือตรงไป เราก็จะมุ่งหน้าไปสู่วัดดอยสวรรค์นะคะ ก็เดินทางมาเรื่อยๆนะคะ ไม่แยกไหนไม่เลี้ยวไหนนะคะ ก็คือตรงถับตามทางคอนกรีตมาเลยนะคะ ตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่าทางนี้ก็ค่อนข้างเป็นทางที่ไปสวนยางนะคะ ไปสวนไปไร่ของชาวบ้าน แต่ทางค่อนข้างดีนะคะ ทางโซนนี้ลาดคอนกรีตตลอดเลยนะคะ ก็จะผ่านไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีจุดที่เป็นทางลูกรังนะคะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่เลี้ยวไหนนะคะ ตรงตรงตรงตามทางมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมาเจอวัดนี้ค่ะ และวัดนี้นี่เองที่ทำให้ดิฉันหลงทางดิฉันก็ตรงขึ้นไปนะคะ ไม่ใช่นะคะ ทางนี้ไม่ใช่เพราะว่าขึ้นไปแล้วอ้าว ทางทำไมเป็นแบบนี้ ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่ ก็เลยวกกลับลงมานะคะ คุณสามีก็ตามมาด้วย พอลงมาถึงก็เจอเพื่อนร่วมเดินทางนะคะ ก็ขับรถยนต์มา ก็พบกันพอดี แต่ก็เดาว่าน่าจะเป็นทางนี้นะคะ ก็เลยขับลองมาดูนะ แต่พอขับมาแล้วจะสังเกตถนนนะคะว่ามีทางแยกออกไปอีก ก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตกลงไปทางไหนต่อ ก็เลยรอเพื่อนร่วมเดินทางแล้วก็ถามนะคะว่าเราจะเอายังไงต่อ ใช่ทางนี้ไหมเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมันจะมีทางแยกไปนะคะ ถ้าเกิดไปอีกทางนี้ไม่ใช่นะคะ ก็ได้จอดถามทางกัน พอดีเขาผ่านมา เขาก็บอกว่า เขาก็ไปเหมือนกันนะคะ เขาก็หาทางไปเหมือนกัน ก็ลองเดาว่าเป็นทางนี้เหมือนกัน น่าจะมาตาม GPS เหมือนกันนะคะ โอเค งั้นก็ตามหลังกันไปละกัน ค่ะ ก็ถือว่ามีเพื่อนร่วมเดินทางแล้วนะคะ ก็น่าจะตรงไปทางนั้นสำหรับเส้นทางที่มองไปนี่คือเป็นลานหินนะคะ เป็นลานหินกว้างมาก ข้างทางนี้จะสังเกตได้ตรงจุดนี้นะคะ จะมีกระท่อมเล็กๆอยู่ข้างๆ น่าจะเป็นศาลาพักของพระสงฆ์ เป็นจุดพักนะคะ ที่บางครั้งนี่อาจจะมีพระธุดงค์นะคะ พระเดินทางมาที่วัดดอยสวรรค์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นจุดพัก ค่อนข้างไกลนะคะ ทางขึ้นนี่ก็คือขึ้นตลอดนะคะ ขึ้นตลอดจะใช้เวลานานกว่าตอนลง เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นศาลาพัก น่าจะเป็นบ้านของชาวบ้านหรือเป็นที่พักของใคร อาจจะเป็นของพระหรือเปล่านะคะ เพราะว่าข้างๆจะเป็นวัด ตอนนี้ Honda Phantom ก็เริ่มงอแงแล้วนะคะ ไม่อยากขึ้นนะคะ สะอึกอยู่สักพักนะคะ ก็ต้องรอสตาร์ทใหม่แล้วก็พยายาม ก็ไปได้นะคะ รถอันนี้รถ 12 ปีแล้วนะคะ ก็ยังขึ้นได้ วัดดอยสวรรค์นี่ก็ได้ชื่อว่าดอยนี่ก็ไม่ธรรมดาค่ะ พอๆกับแม่ฮ่องสอนเลยนะคะ อันนี้ก็คือตัวเองเคยอยู่แม่ฮ่องสอนมานะคะ เคยใช้เส้นทางแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นทางขึ้น แรกๆจะเป็นคอนกรีตนะคะ ทางดีมาก แต่ทางค่อนข้างเล็กค่ะ เราก็ต้องขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะ ทางเลนเดียว ถ้าเจอรถสวนมาก็ต้องหลบกันน่าดูเลยค่ะ ก็ขี่ขึ้นไปเรื่อยๆ บางช่วงก็ขาด ทางก็จะชำรุดบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเจอรถสวนลงมานะคะ เป็นรถเก๋ง รถเก๋งก็ขึ้นได้นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าต้องชำนาญทางพอสมควรนะคะ เพราะทางนี้บอกไว้เลยว่ายากมาก รถเก๋งนี่ไม่ควร รถกระบะนี่โอเคนะคะ แต่เขาเก่งมากเลย เขาเอารถเก๋งขึ้นได้ ก็ต้องหลบกันก่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ คราวนี้ก็เดินทางต่อค่ะ ขาขึ้นนี่ใช้เวลานานนะคะ ขาลงนี่แป๊บเดียวค่ะ ก็ไปต่อกันนะคะเส้นทางนะคะ เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างมีป่า มีไม้นานาพันธุ์นะคะ เป็นแหล่งอาหารของชาวบ้านนะคะ พวกหน่อไม้ป่า พวกเห็ดป่านะคะ ที่ชาวบ้านเขามาหาของป่ากัน ก็จะเห็นรถชาวบ้านอยู่เป็นช่วงๆนะคะ ที่จอดหาของป่า ตรงนี้ทางนี้ชันมากเลยนะคะ ต้องรอให้คุณสามีขึ้นไปให้พ้นก่อนนะคะ จะได้ไม่ชนหลังกัน ชนท้ายกันนะคะ ถ้าอยากสนุกนะคะ ต้องเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะคะ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยจะขี่ได้อย่างแบบชิลๆเลยนะคะ ถ้าเอารถยนต์นี่เสียวค่ะ เสียวตรงที่ตอนที่มีรถสวนมานะคะ ลำบากมากเลย ใจนี่ คงไม่กล้าเอารถขึ้นนะคะ บอกตรงๆแล้วไม่กล้าเอารถยนต์ขึ้น ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยดีกว่า บางช่วงก็จะเป็นทางแบบนี้นะคะ ทางแบบ ลูกรังแล้วก็มีน้ำป่าเซาะทางนะคะ เราต้องขี่ด้วยความระมัดระวัง แต่แค่นี้นะคะ สบายมากนะคะ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ 110 125 150 สบายมาก Honda Phantom ยังขึ้นได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเจอทางคอนกรีตเป็นบางช่วง อันนี้ก็เดินทางมาสักครู่ใหญ่ก็จะเจอประตูทางเข้าวัดค่ะ ตรงนี้จะลาดคอนกรีตอย่างดีเลยนะคะ กว่าจากประตูตรงนี้นะคะ เข้าไปที่วัดก็ใช้เวลาพอสมควรประมาณสัก 10 นาทีนะคะ กว่าจะถึงลานวัดค่ะ ขี่ไปเรื่อยๆ โอ้ คอนกรีตอย่างดีเลยนะคะ ถือว่าเป็นวัด หรือเราไม่เคยได้ยิน เราเป็นคนนครพนม แต่ว่าไม่เคยได้ยินชื่อวัดนี้มาก่อนนะคะ แต่ถามคนนาแกนี่เขารู้จักดีนะคะ จนไปเห็นนะคะว่า มีการพัฒนา มีศาลา มีแบบเหมือนสร้างมาหลายปีแล้วค่ะ ข้างหน้ามีรถยนต์อีก2คันนะคะที่ขึ้น ตอนนี้นะคะก็จะเริ่มเห็นห้องน้ำ เห็นกุฏิพระสงฆ์นะคะ ก็จะอยู่ตามชั้นเป็นชั้นๆ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น ผาหินนะคะ เป็นภูเขา สูงมากเลย สามารถที่จะขึ้นนะคะ ขึ้นบันไดจะมีหอคอยนะคะ ไว้สำหรับชมวิว แต่ว่าไปรอบนี้นี่ไม่ได้แวะนะคะ ไม่ได้ขึ้นไปดูนะคะ แต่มีบางท่านนี่ขึ้นไป บอกว่าสวยมากแล้วนะคะ เพื่อนบอกสวยมาก อันนี้ก็คือเป็นน้ำที่ลงมาจาก ด้านบนนะคะ เป็นผา เป็นลานหินค่ะด้านบน ถ้าใครได้ขึ้นไปตรงหอคอยชมวิวนะคะ ก็จะเห็นวิวได้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ไม่แน่นะคะ ฤดูหนาวเนี่ยอาจจะเห็นทะเลหมอกเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะ นครพนมก็มีจุดชมวิวที่สวยแล้วก็ ดูทะเลหมอกได้ค่ะ อันนี้เราก็มาถึงลานแล้วนะคะ ก็หาที่จอดรถกันก่อน นี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะคะ ที่มา
ที่รัก come on, yeah.
ที่วัดนี้
Ooh,
จอดรถเสร็จแล้วก็
massive.
เดินชมวิวรอบๆค่ะ
Wow,
อันนี้ก็ เลี้ยวไปที่
how big? Bigger than yours.
กอไผ่นะคะ ใหญ่มาก
Nearly two
ไม่เคยเห็นกอไผ่ใหญ่ขนาด นี้เลยนะคะ
times with your body.
ตื่นเต้น มาก
Bigger than your head. Wow. And
คุณสามีก็ไม่เคยเห็นนะคะ
I'm gonna show this one and
โอ้ ใหญ่กว่าหัวนะคะ ต้องเอาหัวเข้าไปวัด ดูสิคะหน่อไม้ยังสวยเลยนะคะ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะ หน่อเดียวนี่อิ่มหลายคนเลย
Yeah, very.
สูงนะคะ สูงมากเลย สูงพอๆกับต้นไม้รอบๆนั่นเลยนะคะ ปลายของต้นไผ่
Wow.
ครั้งแรกเลยค่ะที่เห็นกอไผ่ใหญ่ขนาดนี้
Yeah.
อาจจะเป็น
Yeah.
คนเอาขึ้นมาปลูกหรือว่าเป็นที่เกิดที่นี่เอง อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ เห็นอยู่กอเดียวค่ะ เห็นอยู่ที่เดียว อาจจะมีคนนำขึ้นมาปลูก เพราะว่าเคยเห็นเขาขายเกาะหน่อไม้ค่ะ แบบนี้อยู่แถวมุกดาหาร
Wow.
แถวตามภูเขานะคะ จะมีหน่อไม้พวกนี้ขึ้น อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะคะ สวยงามมากเลย มองไปเนี่ยโอ้สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ถ้าใครอยากขึ้นมาชมนะคะ ก็ตามเส้นทางขึ้นมาได้เลยนะคะ ระวังหลงนะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ จะได้เห็นเส้นทางนะคะ ว่าเลี้ยวตรงไหน แวะตรงไหน ก็พยายามที่จะ ถ่ายให้เห็นจุดท
Yeah.
ี่สำคัญนะคะ ว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหน มีห้องน้ำนะคะ ขึ้นมาก็เข้าห้องน้ำก่อนเลย แล้วก็ไปกราบพระนะคะ แล้วก็ทำบุญนะคะ ชำระหนี้สงฆ์เรียบร้อย ตรงศาลานะคะ จะมีตู้บริจาคตู้รับบริจาคค่ะ
อันนี้คือวิวหน้าห้องน้ำนะคะ
อันนี้ก็เป็นจุดหน้าห้องน้ำ
ดูว่าสวยขนาดไหน
สามีบอกว่าอยากเปิดประตูนั่งห้องน้ำแล้วก็ชมวิวไปด้วยนะคะ เพราะว่าวิวสวยมาก
ไม่อยากเชื่อว่านี่คือ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียง
นครพน ม